Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพบกับมิสเตอร์แซมในช่วงเย็นๆนะครับ ผมก็จะได้เอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นประเภทงาแกะแล้วก็มีดหมอของท่าน เอามาให้กับพี่น้องได้ชมในช่วงเย็นๆนี้นะครับ พี่น้องครับก่อนจะเข้าสู่เรื่องราววันนี้ พี่น้องที่อยากจะรู้จักกับผม หรืออยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ หรือท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้แหละ อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับ อันนี้หมายเหตุไว้เลย พี่น้องที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรก ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ โอเค เข้าสู่เรื่องราวนะครับ วันนี้ในช่วงเย็นๆ ผมก็จะได้นำเอามีดหมอนะครับ เนี่ยมีดมีดหมอนะครับ ยาวรวมด้ามและฝักเนี่ยแปดนิ้วนะ อันนี้ผมได้มาจากแถวตาคลีนะครับ ได้มาจากชาวบ้านแถวตาคลีนี่แหละนะครับ แปดนิ้ว ยาวรวมนะแปดนิ้ว เดี๋ยวจะให้ดูธรรมชาตินะครับ อันดับแรกเราก็ต้องดูก่อนว่าความเก่าของวัสดุที่ใช้รัดฝักเป็นของเดิมไหม อันนี้เป็นของเดิมนะครับ เป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นของเดิมทั้งหมด ในการตีพับแบบโบราณโบราณแบบนี้นะครับ เป็นทองเหลืองเก่า อย่างนี้เป็นทองเหลืองเก่านะครับ ไม้มีความเก่าแห้งผุ มีความเก่าแห้งผุอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหม ความเก่า มีดเล่มนี้ถูกใช้มาโชคโชนเหมือนกันนะครับ แต่เนื่องจากว่าถูกเก็บดีด้วย ใช้อย่างดีด้วย ก็เลยไม่ได้เกิดการชำรุดมากมายสักเท่าไหร่นัก มีแต่ความเนี่ย เราจะเห็นความผุความแตกลั่นร้าว มีเหงื่อมีใครซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อไม้ ก็พอจะรู้ได้เลยว่ามีดอย่างเนี้ยถูกพกนะฮะ ถูกพกมาเนี่ยเป็นไม้พยุงนะครับ อันนี้เป็นไม้พยุง ชื่อเป็นมงคลนะฮะ ชื่อเป็นมงคลพยุงนะครับ ด้ามเดิมมีการลั่นร้าวนะครับ นี่ยาวสี่นิ้ว ยาวแปดนิ้วนะครับ ยาวแปดนิ้ว เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ ของเดิมๆเลย เนี่ยของเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยดูง่ายนะครับอย่างเงี้ยเราเราก็รู้แล้วว่าเป็นของเดิมนะครับและเป็นของเก่าด้วยนะครับของเก่า เดี๋ยวเรามาดูมีด ตัวมีดนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร นี่ เหล็กดำนะครับตรงโลหะรัดกลั่นนะครับ เป็นเหล็กดำเก่า นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ดูรอยตัดเก่าๆนะครับ ข้างบางจุดร่อนนะครับบางจุดร่อนเห็นเนื้อไม้เลย นะฮะ เนี่ยสภาพการใช้ และธรรมชาติของเหล็กเก่า เนี่ย ธรรมชาติของเหล็กเก่านะครับ ก็ เราจะเห็น ธรรมชาติของเขาเป็นมีดยุคกลาง คำว่าเป็นมีดยุคกลางนี่เราก็ต้องมารู้จักชื่อช่างนะครับ ศิลปะนี้เป็นศิลปะช่างสอนนะครับ ศิลปะช่างสอนเป็นมีดยุคกลางนี่ รอยนาคนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะครับ เป็นการตอก เป็นการตอกมือเนี่ยเราดูลักษณะ เห็นไหมครับ ลักษณะการตอกเนี่ยเห็นไหมครับตอกยันตอกอะไรพวกนี้เป็นการตอกมือหมดเลยเห็นไหมครับ เป็นเสี้ยนเลยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเราสังเกตว่าเป็นการตอกมือเนี่ยรอยเป็นเสี้ยน วนวนสิ่วเนี่ยนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ เป็นการตอกมือชัดเจนถูกต้องกรรม กรรมวิธีถูกต้อง ธรรมชาติผิวของมีดเห็นไหมครับผิวของมีดเนี่ยมันผุ มันร่อนออกไปเห็นไหมครับเนี่ยรอยรอยผิวของมีดมันร่อนออกไป มันจะเห็นรอยต่ำรอยสูงในในในผิวของมีดอยู่เนี่ยนะครับ มันแห้งแล้วมันร่อนเนี่ย เนี่ยเก่า เหล็กเก่านะครับเหล็กเก่าเก่าจนผิวของมีดนั้นร่อน นะ เนี่ยนาคนาคช่างสอนนะครับ นาคช่างสอนนี่โอ้โหหน้าตานี่นะครับ ดูอักขระที่ตอกนะครับ ด้านบนตัวนาคก็จะตอกด้วยธาตุสี่นะครับหัวใจธาตุสี่ก็คือ หนุนความศักดิ์สิทธิ์ หนุนความอาถรรพ์ให้มีทวีคูณยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนพระคาถาที่ตอกทับตัวนาค ก็คือเป็นพระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ นามานาอานอกอนากะกอนออานาอากะอังนะครับ นี่ ส่วนหางนาคก็จะตอก พระคาถาว่าอรหังพุทโธ อรหังพุทโธก็คือคุณสมบัติของพระอริยเจ้าคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าอรหังแปลว่าผู้ไกลจากกิเลส พุทโธแปลว่าผู้ตื่นผู้รู้ผู้ผู้เบิกบานนะครับนี่ เพราะว่ามีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นมีดสายขาวนะครับจะอิงอยู่กับ จะอิงอยู่กับศาสนานี่แหละครับนะครับ เนี่ยก็เกี่ยวกับพระเจ้าสิบหกพระองค์หรือว่าพระพุทธเจ้าทั้งสิบหกพระองค์เนี่ยนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ตอกด้วยรูปพระ ปิดด้วยรูปพระตอนโคนมีดนะครับใบมีดเก่า ใบมีดเก่าเนี่ยผิวของมีดร่อนอย่างเงี้ยฮะ เหล็กดีนะครับเหล็กไม่เป็นสนิมเนี่ยแบบนี้ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ตอกยันพระเจ้าห้าพระองค์พระเจ้าห้าพระองค์ก็หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะครับ ซึ่ง ท่านบารมีของท่านนั้นอยู่เหนือภพทั้งสามสิบเอ็ดภพ ดังนั้นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยจึงมีปาฏิหาริย์จึงมีอิทธิฤทธิ์เหนือภพทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิอ่าอันนี้เขา อ่า เป็นคติความเชื่อของคนโบราณว่า ยันอันนี้มีอิทธิฤทธิ์เหนือสามสิบเอ็ดภพภูมินะครับ ดังนั้นพูดพูดผีปีศาจมันก็อยู่ในภูมินี้แหละแต่ว่ายันนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าตัวแทนเอ่ออย่างเช่น พระพุทธเจ้าทุกองค์นะมี มีความบริสุทธิ์ พ้นจากโลกทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิไม่ต้องมาเกิด ไม่ต้องมาแก่มาเจ็บมาตายมีความบริสุทธิ์พ้นจากทุกข์พ้นจากความเศร้าหมองเหนือสามสิบเอ็ดภพภูมินั่นเองนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า นะครับ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับ ลายมือตอกยันโดยช่างสอนนะครับนี่ทางฝั่งนี้ก็ ใบมีด ก็บ่งบอกถึงความเก่าชัดเจนเห็นไหมครับ เนี่ย มีดเล่มนี้น่าใช้มากนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับยาวรวมด้ามและฝักแปดนิ้ว เฉพาะใบมีด เฉพาะใบมีดเนี่ยสี่นิ้วครึ่ง เนี่ยใบมีดเนี่ยสี่นิ้วครึ่งเห็นไหมครับ เนี่ยใบมีดเนี่ยสี่นิ้วครึ่ง ยาวรวม ก็ ยาวรวมฝักด้วยแปดนิ้ว นะฮะแปดนิ้ว ยาวรวมฝักด้วยนะฮะแปดนิ้ว เนี่ยมีดอย่างเงี้ยเป็นมีดขนาดกระทัดรัด เป็นมีดที่ขนาดพกพาน่าใช้มาก เห็นไหมครับเนี่ย น่าใช้เลยทีเดียวบึกบึนนะครับมีดอย่างนี้ใช้งานได้จริงนะมีดด้ามไม้ฝักไม้มีความเก่าชัดเจนแล้วก็ ถูกใช้งานมาอย่างโชคโชนแล้วนะครับมีดเล่มนี้ นะครับไม่ว่าฝักไม่ว่าอะไรก็ ดูคลาสสิกนะครับถือว่าครบ ถือว่าครบเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นไหมครับความเก่าโดนใช้โดนเหงื่อโดนใครโดนอะไรนี่จนเลื่อมเลยนะจนเลื่อมฉ่ำเลยนะ เนี่ย มีดอย่างนี้เป็นมีดที่สวยงามนะเนี่ยเป็นมีดที่สวยงามเลยนะครับมีดแบบนี้ ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะนี่มีดอย่างนี้นะครับ โอเคสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพวกงาแกะบ้าง งาแกะสองชิ้นเนี่ยผมได้มาจากตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นตระกูลเก่าแก่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับท่านเก็บไว้ อันนี้เอามาเลี่ยม เอามาเลี่ยมไว้คล้องคอนะครับอันนี้เลี่ยมใหม่นะมาเลี่ยมไว้คล้องคอนะครับ ก็เป็น นางกวักคู่ของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนางกวักคู่ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เราจะเห็นว่าแกะได้งดงามมากเป็นนางกวัก งาแกะนะครับนางกวักคู่ งานี้แห้ง เนี่ยงาแท้เลยนะครับ นางกวักนี่ก็หมายถึง เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายนะครับค้าขายติดต่อพูดคุยติดต่อธุรกิจหรือนักบรรยายนะที่ต้องขึ้นเวทีบ่อยๆเหมาะสำหรับผู้นำขายตรงหรือผู้นำธุรกิจเครือข่ายนะครับ หรือผู้นำองค์กรที่จะต้องใช้วาทศิลป์เนี่ยนะครับ ก่อนจะขึ้นก็ตั้งนะโมสามจบอาราธนาถึงหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็จะบรรยายไม่ติดไม่ขัดเลยนะครับ ข้อมูลพรั่งพรู <laughs> ข้อมูลพรั่งพรูไหลลื่นนะครับ เป็นที่นิยมของผู้ที่ฟังเป็นที่เข้าใจง่ายของผู้ฟังอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่สำหรับพ่อพ่อค้าแม่ค้านี่ก็อย่างนี้เลยฮะอย่างนี้เลยนะครับ ประกอบไปด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสของเราบริการที่ดีของเราก็จะเพิ่มนะฮะก็จะเพิ่มจะเพิ่มมหาเสน่ห์จะเพิ่มความนิยมมากขึ้น จะไม่มีประโยชน์เลยถ้าหน้าบึ้งด่าลูกค้า แล้วก็คล้องนางกวักสักร้อยองค์ก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับเสน่ห์เราต้องสร้างขึ้นมาด้วยนะเมตตามหานิยมเราต้องสร้างขึ้นมาด้วยบวกกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อ อ่านะครับก็จะหนุนเนื่องกันนะครับเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจว่า เราเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออ่าก็ควรที่จะ บริการด้วยความซื่อสัตย์ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ ไม่ว่าร้ายใครไม่ด่าใครไม่อะไรใครก็เป็นสังฆานุสติสังฆานุสติระลึกถึง องค์ครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ความเจริญรุ่งเรืองก็จะบังเกิดขึ้นกับเรานะครับนี่เป็นอย่างนี้ อ่ามาดู นางกวักนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้งาแห้งเลยนะครับงาแห้งสนิทนะครับ นางกวักคู่นางกวักคู่นี่ ก็จะเป็นอย่างที่นี่อยู่ในหนังสือนี่ก็มี นี่เห็นไหมครับในหนังสือนี่ก็นางกวักคู่ นี่นะครับ เนี่ยนางกวักคู่ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ เห็นเหมือนกันนะครับฝีมือเดียวกันเลย นะครับอ่าอันนี้ฝีมือเดียวกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เลยนะอันนี้ไม่ได้ใช้เลยนะอยู่ใน อยู่ในห้องพระของท่านนะครับ ไม่ได้ใช้เลย เนี่ยนางกวักคู่ ศิลปะหลวงพ่อเดิมนะครับแบบนี้ แห้งนะครับแห้งแห้ง งาเป็นงาที่เป็นงาที่งามนะครับ นี่ขนาดไม่ได้ใช้นะเราเห็นเหลี่ยมเห็นมุมเห็นรอยปาดของเครื่องมือบริเวณเข่านะฮะ บริเวณเข่าบริเวณที่มีรอยแกะรอยอะไรพวกนี้เราจะเห็นเลยเนี่ยเนี่ยคือธรรมชาติ การผลิตที่ถูกต้องนะครับ การผลิตแกะด้วยของมีคมเนี่ยตรงบริเวณคอเนี่ยบริเวณบ่าบริเวณไหล่นี่นะครับ เนี่ยเป็นรอยคลื่นรอยหยักของเครื่องมือโดยตรงไม่ใช่เครื่องกอเครื่องเจียนี่แบบนี้ใช่เลยนะครับ แบบนี้ใช่เลยเนี่ยด้านหลังเรียบนะครับ อันนี้หนึ่งชิ้นนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมประเภทงาแกะเนี่ย มีชื่อเสียงโด่งดังประสบการณ์เพียบนะฮะมีปาฏิหาริย์เยอะนะครับ เนี่ยเมตตามหานิยม นะแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับนี่นะฮะอันนี้หนึ่งชิ้นนะงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ยงาศิลปะนี้หายากนะเนี่ยศิลปะนี้หายากนานๆพบทีหนึ่งนะครับอันนี้เลี่ยมไว้เรียบร้อยแล้วเอามาเลี่ยมใหม่นะครับอันนี้มาเลี่ยมใหม่เพื่อที่จะไว้คล้องคอเนี่ยนะครับ เนี่ยเลี่ยมไว้อย่างดีเลย นะครับ มาดูอีกชิ้นหนึ่ง นะมาดูอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ก็ เป็นงาแกะของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมก็คือนางกวัก ขี่งู ขี่งูเล็ก ก็คือคนที่เกิดปีมะเสงนะครับเนี่ยคนที่เกิดปีมะเสงอันนี้นางกวักหลวงพ่อเดิมนะเนี่ยคนที่เกิดปีมะเสงนะครับ งานี่แห้งเลยนะครับอันนี้เป็นเลี่ยมเก่านะเลี่ยมเก่าตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย เขาเอามาเลี่ยมไว้นะครับ นี่ เก่าจริงนะครับเนี่ยดูเนื้องานี่เห็นไหมครับ เนี่ย แห้งเลยนะครับงานี้แห้งมากนะครับ อันนี้อยู่ในกรอบเดิมๆนะครับ จากตระกูลของท่านนี่แหละนะครับจากตระกูลของท่าน แกะสวยด้วยนะครับนี่สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเสงนะครับปีมะเสงนางกวักปีมะเสงนะครับ เนี่ยศิลปะหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้เป็นงาประจำปีนะเสริมปีเกิดของผู้ที่เกิดปีมะเสงเสริมปีเกิดให้เจริญรุ่งเรือง ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยนะครับ ผู้ที่ปีชงปีเชิงหรือดวงตกอะไรประเภทนี้นะครับ ต้องการความเมตตามหาเสน่ห์นี่เลยนะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับอันนี้ความเชื่อนะเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่า ของหลวงพ่อเดิมนั้นมีประสบการณ์จริงนะครับส่งให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อนั้นเป็นที่ปรารถนาของลูกบรรดาลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ท่านก็ ลองชมดูครับ โอเควิดีโอนี้ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็กำลังจะมีงานผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ต่างจังหวัดเพราะฉะนั้น เวลาผมทำวิดีโอนี้เสียงก็จะสดๆเลยนะครับมีเสียงนกเสียงหมาเสียงเป็ดเสียงไก่เสียงลำโพงเสียงขายของ นะครับ อ่าก็จะจอกแจจอแจเข้ามาในวิดีโอไอ้คันที่จะไปเข้าไปนั่งทำในห้องที่มัน ไม่มีเสียงแต่ว่าแสงมันไม่ได้นะครับแสงมันทึบๆยังไงไม่รู้ผมก็เลยเออเอามาทำแบบกลางแจ้งเนี่ยไม่ต้องใช้แสงใช้แสงพระอาทิตย์นี่แหละนะครับก็เลยเราได้เห็นธรรมชาติชัดหน่อยอย่างอย่างประมาณนี้นะครับโอเคครับพี่น้องครับประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด นาที พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมนี่ก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมโดยตรงนะครับ หรือ อ่าใครจะเพิ่มเพื่อนทางไลน์ก็เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนี้นะฮะแต่อย่าเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับหมายเหตุอย่าเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ ต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นนะครับ พี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกเมื่อชมวิดีโอจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้สะสมในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ให้เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไปและก็ร่วมกันอนุรักษ์วัตถุมงคลของหลวงพ่อ ของครูบาอาจารย์ให้อยู่ยืนยาวไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะครับครับสวัสดี สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบไว้แค่นี้ขอให้โชคดีมีชัยเป็นของพี่น้องทุกๆท่านนะครับครับสวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।